ครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับชาวราศีตุล กับในรายการของเรานั้นก็คือรายการของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีตุล กันภายในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ในช่วงนี้จะถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้น จะประสบกับความโดดเด่นและมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเดือนนี้อย่างมากมาย โดยเฉพาะจะมีดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนกันอยู่หลายดวง รวมถึงในเรื่องของ ดวงชะตาราศีของชาวราศีตุลจะประสบกับสิ่งดีๆในช่วงของวันที่หกจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีตุลนั่นก็คือราศีของเรา อันนี้จะทำให้ดวงชะตาของเราเกิดการแข็งแกร่งและ เกิดความสดใสอีกต่างหากพร้อมกับในช่วงของวันที่ หก เดือนตุลาคมนี้จะมีดาวหาง เกิดขึ้นอีกหนึ่งดวงจะเกิดขึ้นในระยะ ตอน เช้าหรือว่าตอนก่อนจะรุ่งสาง อันนี้จะทำให้ตัวของท่านที่เกิดอยู่ในราศีต่างๆนั้นอาจจะมองเห็นกันได้ แต่ก็เห็นได้แป๊บเดียวเพราะว่าเกิดในช่วงของก่อนที่จะรุ่งเช้า เกิดในทางทิศตะวันออก ท่านอาจจะมองเห็นนิดๆหน่อยๆแล้วกระเดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นมาก็จะจืดจาง จะมองไม่เห็น ในช่วงของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ดาวหางจะเลื่อนไปอยู่ในทางทิศตะวันตก อันนี้จะมองเห็นได้เด่นชัดในช่วงของตอนหัวค่ำ ในช่วงของตอนหัวค่ำของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ดาวหางจะไปอยู่ทางทิศตะวันตก เราจะมองเห็นด้วยตาเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านใดมองเห็นในช่วงของวันที่ สิบเอ็ด ตุลานี้ ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอย่างมหาศาล บางคน ก็บนบานศาลกล่าว และอธิษฐานอยากได้อะไรในช่วงนี้ ให้ท่านอธิษฐานได้ ท่านอยากจะอธิษฐานให้ร่ำให้รวย ก็ขอให้ท่านอธิษฐานแล้วท่านจะได้ บางคนบางท่านนั้นก็อธิษฐานให้มีพละกำลังมีอายุ และมี ยั่งยืนอยู่ในเรื่องของการงานการเงินให้มีความสุข จะทำอะไรให้เกิดผลสำเร็จในช่วงนี้ บางคนก็อธิษฐานในเรื่องของคนรักคนใคร่ให้อยู่เย็นเป็นสุข สุดแท้แต่เราจะอธิษฐานอะไรก็ได้ ในช่วงของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม อย่าลืมนะว่าดาวหางจะขึ้นตอนหัวค่ำทางทิศตะวันตก จะมองเห็นด้วยตาเปล่า ถ้าหากว่าไม่มีเมฆหรือว่าไม่มีฝนมาบัง ท่านอาจจะเห็นได้เป็นระยะนาน ในช่วงของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุล ถ้าหากว่าท่านบนบานท่านก็จะได้สิ่งดีๆเข้ามาในช่วงนี้ และหลังจากนั้นขยับมาอีกวันที่ สิบสาม ดาวหางนั้นก็จะอยู่ใกล้กับดวงพระอาทิตย์อย่างมากที่สุดจึงทำให้พลังแสงนั้นมีความเจิดจ้าและมีความสดใส และเราจะทำอะไรให้ท่านอธิษฐานได้เลยในช่วงนี้ต่อมาในช่วงของวันที่เก้านั้นจะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนตุลาอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ก็จะทำให้ดวงชะตาราศีของชาวราศีตุลนั้นต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่ง ในเรื่องของการเงินการทอง ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำอะไร จะมีการลงทุนอะไรในช่วงนี้ท่านระมัดระวัง อาจจะมีการขาดทุนลงได้ ในช่วงที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงของวันที่เก้าของเดือนตุลาคมนี้การลงทุนต่างๆนานา ถ้าหากว่าท่านยับยั้งไว้ก่อนจะเป็นการดีอย่าเพิ่งหลวมตัว หรืออย่าเพิ่งไปลงทุนจะเป็นการดี พอพ้นจากวันที่เก้าไปแล้ว ในช่วงของวันที่สิบหกนั้น จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพิจิก อันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นมีความสดใส และโดดเด่นขึ้นมาอีกในช่วงนี้จะเหมาะกับการลงทุนต่างๆนานาไม่ว่าท่านจะลงทุนค้าขาย หรือท่านจะลงทุนอะไรในช่วงของเดือน ตุลาคมวันที่สิบหกที่มีดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ในราศีพิจิกทุกสิ่งทุกอย่าง จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านชาวราศีตุลนั้น ท่านจะพบกับสิ่งดีๆในเรื่องของการงานก็ดี จะมีงานทำอย่างที่เรียกว่าภาคภูมิใจ มีงานที่มีคนนิยมยกย่องและมีคน สรรเสริญและมีคนคอยให้การสนับสนุนท่านอีกในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีตุลในช่วงของเดือน ตุลาคมนั้นก็ถือว่าการเงินการทองของท่านนั้นมีพร้อม ท่านอยากได้สิ่งหนึ่งสิ่งไรก็จะได้ในช่วงนี้ก็ถือว่า ท่านจะไม่ลำบากในเรื่องการเงินการทองถือว่าเป็นโชคอีกอย่างหนึ่งท่านจะไม่ยุ่งยากท่านจะได้อะไรก็ได้นึกอยากจะทำอะไรก็ได้ทำในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของเดือนตุลาคมและมาอีกระยะหนึ่ง ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดนั้นดาวพระอาทิตย์ จะเข้าสู่ในราศีตุลนั่นก็คือราศีของเรา อันนี้ก็อีกหนึ่งอย่างให้ท่านระวังให้ดีการงานการเงินในช่วงนี้อาจจะมีการกระทบกระทั่งหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงกันได้บางท่านทำงานอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง กับเพื่อนร่วมงานในช่วงนี้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการอยู่รวมกันอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวัง อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในเรื่องของคำพูดคำจา อีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังเขาไว้บางทีเราพูดดีก็กลับเป็นร้ายบางทีบางครั้งนั้นอาจจะ ความคิดเห็นจะไม่ตรงกันบางสิ่งบางอย่างจะทำให้ เรามีความผิดหวังหรือว่ามีการเข้าใจผิดกันได้ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีของเรานั่นก็คือราศีตุลแต่มาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบเก้าจะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎ ในช่วงนี้ก็จะเป็นโอกาสดีอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการงานการเงินการเงินก็จะมีช่องทางหลาย ช่องทางที่ท่านจะได้รับ ทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงของวันที่สิบเก้านี้ก็ขอให้ท่านหมั่นขยันภาคเพียรถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันทำงานเงินทองก็จะมีไหลมาเทมาเป็นกอบเป็นกำอีกต่างหากในช่วงของเดือนตุลาคมชาวราศีตุลนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันที่ยี่สิบสี่ที่มีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ก็จะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะต้องระวังก็มี สิ่งที่ท่านต้องระวังก็ในเรื่องของการเงินการทอง อย่าไปให้ใครขอหยิบขอยืมหรืออาจจะมีการเซ็นสัญญา อะไรในช่วงนี้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการผิดพลาด ลงไปได้ในช่วงของการทำหนังสือสัญญาบางทีบางครั้งอาจจะมีการยกเลิกหรือว่ามีการล้มเหลว ก็เป็นไปได้ท่านระวังเอาไว้ในสิ่งที่ท่านต้องระวังแต่สิ่งดีๆก็มีอยู่บ้างในช่วงของวันที่ยี่สิบสี่ ที่ดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีพิจิกท่านทำอะไรท่านเคยไปสมัครงานอะไรกับใครไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้จะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านอาจจะได้ทำงานที่ดีท่านเคยไปสมัครงานอะไรไว้ ท่านก็จะได้ในช่วงนี้การสอบอะไรหรือการไปสมัครอะไรก็จะเป็นผลดีการที่ท่านเคย รอคอยไม่ว่าจะรอคอยอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลดีกับตัวของท่านท่านจะเลิกรอคอยอีกต่อไปเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนแห่งโชคแห่งลาภของชาวราศีตุลอีกต่างหากในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภก็จะมีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านบนบานศาลกล่าวหรืออธิษฐานในช่วงที่มีดาวหางเกิดขึ้นในช่วงของวันที่หกที่กล่าวมานั้นที่ว่าดาวหางจะเกิดขึ้นในช่วงของ ตอนใกล้รุ่งในช่วงของ วันที่หกนั้นใกล้รุ่งเช้าอาจจะเกิดขึ้น ทางทิศตะวันออกท่านจะมองไม่ค่อยเห็นชัดเพราะว่ากระเดี๋ยวแสงตะวันหรือแสงพระอาทิตย์ก็จะมากลบเกลื่อน ถ้าหากว่าท่านจะเห็นที่ชัดก็ต้องวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดเดือนตุลาคมในช่วงของหัวค่ำให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกจะมองเห็นด้วยตาเปล่าอย่างเด่นชัดถ้าหากว่าไม่มีเมฆฝนมาบังท่านจะเห็นได้เป็นระยะนานเมื่อเห็นแล้วให้ท่านอธิษฐานให้ท่าน อยากได้อะไรให้อธิษฐานได้เลยในช่วงนี้และต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบสาม ตุลาคมนั้นดาวหางจะเข้าใกล้กับดาวพระอาทิตย์หรือว่าดวงอาทิตย์อย่างมากที่สุดจะทำให้มองไม่ค่อยเห็นตาพร่าเพราะฉะนั้นท่านจะมองเห็นดีในช่วงของวันที่สิบเอ็ดเดือนตุลาคมในช่วงตอนหัวค่ำทางทิศตะวันตกเห็นด้วยตาเปล่าอย่างเด่นได้ชัดท่านฟังคลิปของเราแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไร ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมาดและปรารถนานึกถึงเงินก็ให้ไหลมาเทมาเอาไว้พบกันในคลิปต่อไป ครับสวัสดี